สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของนิเคอิวีไอพี เช้า VIP บ่ายนะคะ ประจำวันเสาร์ที่ 25 มิถุนายน 65 เนาะ ตัวเด่นของเราก็คือ 5 กับ 9 นะคะ ก็ 5 1 5 3 5 7 5 9 9 0 9 2 9 0 9 1 9 2 9 4 9 7 เนาะ 1 ก็ 1 1 1 3 1 5 1 7 1 9 7 ก็ 7 1 7 2 7 5 7 7 7 9 เนาะ 3ตัวเราไม่ได้ลงไว้เด้อก็ซื้อเอา 5 1 7 1 7 9 7 5 9 ก็ซื้อแบบนี้เนาะ นี่ก็ซื้ออย่างนี้นี่157 795 179 915เนาะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะ เมื่อวานนี้เราให้ตารางแบบนี้เนี่ยเข้าเช้าเข้าบ่ายเลยนี่ ต่อไปนี่ก็อีบ่าย ตัวเด่นก็คือ9กับ7ตัวรองก็คือ2กับ1เนาะต่างกันแค่2แค่นั้นนะ 91 92 94 97 98 71 72 74 75 76 79 21 24 26 27 29 1 2 1 3 1 5 1 7 1 9 1 9 7 4 2 7 2 7 1 7 1 5 2 9 7เนาะ เขาขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีนะ ถ้าจะจับคู่ก็จับตรงนี้นี่ เลขมันต่างกันแค่เลข5แค่นั้นเด้อ ก็จับมัดรวมซื้อด้วยกันเลยทั้งเช้าทั้งบ่ายเด้อ 9 1 1 9 9 7 7 9 9 2 2 9 7 1 1 7เนาะ 7 5 5 7ซื้อไปอย่างนี้เด้อ เช้าเข้าบ่ายบ่ายเข้าเช้าเมื่อวานนี้เช้ามาเข้าบ่ายเต็มๆเลย3ตัวเนาะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ เอาเลข4ตัวนี่แหละมาจับหันซื้อเอา อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ให้กับช่องน้ำเพชร พารวยนะคะ โชคดีทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ